ต่อไปหมายเลข33ครับวราวุธสมพรพักที่นอนมารีนาครับ เมื่อเช้าวิ่งไป 9.3 โอ้ตอนนี้ 9.3 นี่ก็วันๆแล้วนะ 1 2 3 4 5 6
Pro 275 Class A นะครับ กับ Pro 4NA Pro Open 4NA นำรถมา parc fermé เวลานี้ครับ 275 Class A Pro 4NA และ Pro Open 4NA parc fermé เวลานี้ครับ
เช้าวิ่งไป 9.3
ผมว่าได้ว่ะ นั่นไง 8891
เอาแล้ว
มาเช้า 9340 ตอนนี้ 8891 มาเป็นอันดับที่ 2 ครับ อย่างไม่เป็นทางการครับ
โอ้ยิงดึกยิงมันครับ อากาศดีขึ้น รถวิ่งดีขึ้น
มาเป็นอันดับที่ 2 อย่างไม่เป็นทางการ อันดับ 1 ไม่เป็นทางการตอนนี้จากอู่อำนาจออโต้เซอร์วิสครับพี่รมขันทอง